เนี่ยเขาบอกว่าฟังให้เป็นมองให้เห็นเนี่ยหรือว่าค้นพบเด็กเนี่ยมันมีกระบวนการหรือมีเครื่องมืออะไรไหมที่คุณครูท่านอื่นอาจจะแบบเก็บเป็นของฝากกลับบ้านไม่ได้หรือเก็บเป็นเทคนิคกลับไปใช้ในห้องเรียนตัวเองได้นะครับและสุดท้ายก็อาจจะเปิดวงกว้างหน่อยว่าไอสิ่งที่เราคุยกันวันนี้มันจะไปต่ออย่างไรหรือว่าในมุมมองเชิงวิชาการอย่างอาจารย์อิกอยู่กับเราวันนี้นะครับมีมุมสะท้อนอย่างไรอะไรไงหรือว่ามีคำถามอะไรหลังจากนี้เนี่ยก็จะชวนคุยได้ครับผมอ่ะ มาโจทย์แรกครับคุณครูตือครับ คุณครูตือน่าจะเงื้อมานานแล้วครับ <laughs> เมื่อไหร่จะเปิดวงให้ผมสักทีนะครับอ่ะเชิญครูตือครับคำถามสำคัญว่ามาเป็นครูตือวันนี้ได้ยังไงแล้วครูตือเจอกับโจทย์อะไรอยู่ครับวันนี้
ต้องเล่ากันนะครับว่าครูตือเนี่ยคือครูที่อยู่โรงเรียนนี้มาตั้งแต่วันแรกบรรจุเลยนะครับ วันนี้จนมาถึงเนี่ย22 21 ปีจะเข้าปีที่ 22 แล้วนะครับ ตั้งแต่ จบบรรจุทุนโครงการรพคจุฬาเราเป็นคุณครูคณิตศาสตร์นะครับ อยู่ที่นี่ดังนั้นสิ่งที่เห็นตลอด 21 ปีครับมันก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่สุด แล้วมันก็จะทำให้เราเข้าใจบริบทต่างๆ ที่มันเปลี่ยนไป ดังนั้นสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นความจริงที่สุดของชุมชนของตัวเด็กของบริบทสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป แล้วมันก็จะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามอีกข้อนึงคือเห็นการเปลี่ยนแปลงอันเกิดจากการสอนของเรา การศึกษาส่งผลให้เราเห็นกระบวนการอะไร ดังนั้นขั้นตอนทั้งหมดนี้ครับมันคือสิ่งที่เราเห็น ไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องอยู่ในแวดวงการศึกษานานๆยาวๆนะครับต้องเปลี่ยนที่ไม่ได้ต้องอยู่ยาวๆแบบผมเนี่ยแต่ผมเชื่อว่า เรามักจะเห็นในสิ่งที่เราทำอยู่เสมอๆดังนั้นขอแค่มองให้เห็นก่อนนะครับ เรารู้สึกว่าเราจะเห็นกระบวนการของเราตรงไหน ผลของเรามันจะขึ้นยังไงนั้น พอสิ่งที่ผมอยู่ที่โรงเรียนเขาน้อยเนี่ยผมต้องบอกกันแล้วเราเป็นคุณครูที่เขาน้อย เราเห็นชุมชนห้วยแร้งคือชุมชนของโรงเรียนเขาน้อย เราก็เห็นการศึกษาของชุมชน ดังนั้นความเป็นครูตือถ้าสมมติจะเกิดขึ้นมันก็น่าจะมาเกิดขึ้นจากวิธีการและกระบวนการที่ผมได้ทำได้สอนแล้วก็เปลี่ยนแปลง ถ้าถามผมว่า 21 ปีที่แล้วกับวันนี้ครับ เราใช่คนคนเดิมไหมเราก็ต้องบอกไม่ใช่ เราเป็นคุณครูที่โตขึ้นไปพร้อมกับการศึกษาเหมือนกัน ดังนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่อาจจะต้องมาเริ่มเล่าแล้วว่าจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้แล้ววันนี้ผมเห็นอะไร เราเปลี่ยนแปลงยังไงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในรอบ2ได้ครับ
ครับผมครูตือครับมันมีคำคำหนึ่งหรือว่าเราคุยกันครั้งก่อนก็คือเราบอกว่าเมื่อก่อนครูตือไม่เป็นคนแบบเนี้ย เป็นครูตือเป็นครูคณิตศาสตร์เลยในอุดมคติและที่โหดและดุและเข้มงวดกับเด็ก spoil นิดหน่อยไหมครับว่า
อันนี้ spoil ได้เลยครับ
ครับ
เพราะเราเป็นครูสายวิทย์คณิตนะครับ เป็นครูคณิตศาสตร์ดังนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ content อะสิ่งที่เด็กต้องได้ แล้วเป็นสิ่งที่ความคาดหวังของเราเลย เราคิดว่าวิชาการอะคือสิ่งที่มันจะพาให้ชีวิตเราไปถึงเป้าหมายและจุด ดังนั้นสิ่งที่เราปักธงไว้แล้วเราไปเรียนมา เราเป็นเด็กที่เรียน pure math มา ดังนั้นทุกอย่างมันคือการปักธงว่าทุกคนจะต้องวิชาการเป็นเป้าหมายของชีวิต จนเราเลยเข้าใจว่าเวลาเราเข้ามาแล้วเรามีเป้าทุกคนต้องไปถึงเป้าเราต้องดันทุกคนดึงทุกคนมายังเป้านี้เท่ากันโดยที่บางทีเราลืมมองไปว่า ความต้องการที่จะใช้เป้าหมายเนี้ยของแต่ละคนไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน ดังนั้นวันนั้นนะครับเราจะเป็นคุณครูที่แบบ เข็นผลัก ถึงเป้านะครับเราถึงเป้าพาเด็กมาถึงเป้าได้แต่เราหันไปอีกทีนี่เด็กเนี่ยตัวเตอเนี่ยเลือดสลัดเลือดแท็กไปหมดเลยเลือดสาดเต็มตัวไปหมดเลยใช่ไหมครับหรือบางคนเนี่ยคืออาจจะมาไม่ไหวกับเราแล้วสาดไม่ไหวกับเราแล้วบางคนก็หายไปข้างทางระหว่างทางอันนั้นคือการปักเป้าของผมในวันนั้นที่เรามองว่าวิชาการคือทั้งหมด
เลือดสาดเลือดสาด
ของ สิ่งที่แล้วเราไม่มองวิชาคนอื่นไงครับ
อืม
เพราะเราสอนคณิตเราก็มองแต่คณิตเราก็ปักธงแต่คณิตดังนั้นวิชาอื่นเราไม่รู้แต่คณิตเราต้องได้ อันนั้นคือเมื่อ20กว่าปีก่อนที่ผมบอกว่า ถามว่าความโหดความอะไรมันน่าจะโหดมาจากการที่เราต้องพยายามให้ถึงนะครับแล้วความคาดหวังมันมีเยอะในวิชาความคาดหวังมันมีเยอะ ในความที่เราจบมาเราเป็นคุณครูบรรจุใหม่อะไร
ใช่ เป็นครูรปคด้วยแล้วพูดถึงวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยโอ้โหต้องแบบ
ใช่ไหมครับแล้วเรามาในโรงเรียนที่วันนั้น21ปีที่แล้วเด็ก60กว่าคนในโรงเรียนเนี้ยที่คิดว่าเขาไม่อยากจะไปไหนอะครับเขามาเรียนโรงเรียนเพราะเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะไปทำงานหรือพร้อมใช้ชีวิตแต่เขาไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเขาจะต้องมาเอาอะไรในโรงเรียนขนาดนี้แบบที่เราต้องการจะให้
อืม
มันจูนกันไม่ติดจริงๆนะครับ แต่ความเป็นเรานี่คือเราก็ต้องพยายามดังนั้นไม่ใครก็ใครนะวันนั้นนะครับไม่ใครก็ใครต้องท้อก่อนเอาสิถ้าเธอท้อก่อนเธอก็ออกไปแต่ถ้าฉันท้อก่อนฉันก็ย้ายโรงเรียน
อืม
ฉันก็เปลี่ยนที่ไปเนี่ยวันนั้นนะมันสู้กันด้วยอย่างเงี้ยมันกลายเป็นโรงเรียนไม่ใช่มันที่เรียนรู้นะเป็นการสู้กันของอุดมคติของคนสองคนของเด็กๆในชุมชนของตัวครูที่มาด้วยแรงบันดาลใจที่แบบเราอยากจะสอน แต่สุดท้ายอะครับมันก็ค่อยๆสอนเรา นั้นวันนี้คงไม่มีครูตือสุดโหดคนนั้นนะครับมีแต่ครูตือสุดจ๊าบที่แบบเฮ้ยวันนี้เราต้องคิดอะไรอย่างเงี้ยครับต้องคิดอะไร
ครับครูตือครับขออีกนิดนึงครับเมื่อกี้เราอยากเวลาเราใครมาเขาน้อยนะวันนี้นะก็จะเห็นว่าเด็กทุกคนกล้าพูดกล้าทำโอ้โหมีไอเดียบรรเจิดมากเลยแต่ละคนแบบแต่จริงๆแล้วบริบทของเด็กที่นี่พื้นที่ของคนที่นี่เป็นยังไงครับทำให้เห็นว่ามันจริงๆมันคือความท้าทายนะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราเห็นทุกวันเนี้ย
ผมว่าจริงๆอะครับถ้าเรามองเห็นบริบทของแต่ละที่อะครับเขาจะมีความหลากหลายของแต่ละที่ที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันมีปัญหามันมีอุปสรรคมันมีทุกอย่างแต่ในความหลากหลายมันความสวยที่สุดนะผมว่าเพราะมันทำให้เราสามารถดีไซน์ออกแบบได้เยอะต้นทุนที่แตกต่างเนี่ยครับวัตถุดิบที่แตกต่างเนี่ยมันทำให้เราสามารถสร้างอะไรที่มันสวยงามขึ้นมาได้ที่มันสามารถมีความเฉพาะเจาะจงได้อย่างเขาน้อยนี่ก็เหมือนกันเลยนะครับเขาน้อยมีทั้งเด็กต่างชาติเรามีทั้งเด็กที่ด้อยโอกาสเรามีทั้งเด็กที่มีความพร้อมสูงเรามีโอ้โหเรามีครอบครัวทุกอย่างมีเด็กที่แบบฐานะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ ด้วยความที่แตกต่างกันแบบนี้แต่ทุกคนต้องมารับการศึกษารับการเรียนรู้ที่โรงเรียนเดียวกันดังนั้นกระบวนการในการออกแบบเนี่ยครับมันคือความน่าสนุกและความท้าทาย ต้องบอกว่าทุกปีทุกยุคทุกสมัยเนี่ยตัวป้อนที่เข้ามาด้วยความที่ไม่เหมือนกันเนี่ยแหละครับมันคือจุดที่ทำให้เราต้องท้าทายการสอนของเราไปเรื่อยๆในปีทุกปีทุกปีดังนั้นใครถามว่าสอนไปแล้วหมด passion เนี่ยผมยังอยากรู้แล้วเราหมด passion กับอะไรในเมื่อสิ่งใหม่ๆมันขึ้นมาตลอดเวลาเนี่ยครับ นะครับ
ขอบคุณครับครูตือครับเดี๋ยวผมติดประเด็นนี้ไว้ก่อนเพราะว่าผม spoil ไว้นิดนึงว่าประเด็นนี้น่าสนใจครูตือบอกว่าอย่าเอาความสำเร็จของเมื่อวานมาใช้กับวันนี้และอนาคต ครูตือสร้างเด็กมาหลายรุ่นแต่ละรุ่นก็มีความเก่งแต่อย่าคาดหวังว่ารุ่นต่อไปก็จะเก่งเรื่องนี้ แสดงว่าสนามของคุณครูจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครูต้องมีความสดใหม่อยู่เรื่อยๆ
ใช่อันนี้ต้องเติมจริงๆครับ อันนี้ต้องเติมจริงๆเลยครับว่า
เชิญได้เลยครับ
เราอ่ะคุณครูหลายๆท่านมักจะติดอยู่ข้อหนึ่งครับติดคือความสำเร็จเดิมที่มีเราเคยเก่งแบบนี้โรงเรียนเราเคยได้รางวัลแบบนี้เราเคยทำเรื่องนี้ เรายึดติดว่าเราสุดท้ายรุ่นต่อๆไปต้องอย่างเงี้ยด้วยความที่ดังนั้นถ้าถามว่าเราติดที่เราไม่ได้มองต้นทุนและวัตถุดิบผมพยายามพูดกับคุณครูหลายท่านตอนนี้ว่าเราต้องไม่ติดความเป็น perfectionist ของเราอะครับเราต้องไม่รู้สึกว่ามันมีเพราะจริงๆเด็กที่มากับเราเนี่ยคือเขาไม่มีมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วแต่วันนี้เขากำลังจะมาเพื่อเติมอะไรและเป็นอะไรในแบบที่เขาจะเป็นที่ไม่ใช่แบบที่ครูเป็นหรือโรงเรียนเป็นนะครับ ดังนั้นจุดตรงนี้แหละครับถ้าเรายอมรับได้ในจุดแรกมันจะเปลี่ยน mindset และเพิ่ม passion ในการสอนของเรา
ครับผมขอบคุณมากครับครูตือ